พี่น้องเบิ่งฝนตกยามมื้อเช้า ตกเบิดคืนเลยเมื่อคืนนี่ฮะกะพล่อยๆแล้วนี่ ผ่อนๆลงมาแต่หน่อยแล้วฝนตกลิ้นเลย อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็สิไปอัน ส่ง คนหน่อยไปโรงเรียนนะพี่น้องค่ะ อืม คลิปนี้ก็ สิมาฝากถึงเด้อพี่น้องเด้อ ฝากถึงอีควายกระทิงเนี่ยละคุณคนพี่น้องค่ะ อีหนางัว ปะที่เฮาเนี่ยละคุณคนเนี่ยปุ้ยพี่น้อง ดังหาหูดังปึงเพิ่นหัวอัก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 จากมันมันหัวยังมันกินยาพิษซองบ่พี่น้อง เวลามันหัวไปตาเอาตีนทางหนามันแท้พี่น้อง หัวอัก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 ถือใจ อืม อันหัวบ่มีความจริงนะพี่น้อง อืมว่าเจะคล้าของเก่งว่าเจะคล้าของนี่คักขนาดเก่งพี่น้องเอ้ย อ่า หาเบิ่งช่องนั่นแล้วก็ด่าช่องนี้เบิ่งช่องนี้ก็ด่าช่องนั่น โอ้ยอีน่าสมเพชเวทนามึงเอ้ย อืม เบิ่งแน่ข่อยนะตื่นเช้ามาเบิ่งแน่เฮือนข่อยล้างบ้านข่อยโอ้ยจะแม่นมันกว้างขวางขนาดล้างบ้านได้นี่พี่น้อง หน้าบ้านแห้งคัก อืม คนเฮาอยู่ที่ปลอดโปร่งจิตใจมันก็ปลอดโปร่งพี่น้อง เอาคนเฮามันอยู่ที่แคบแคบจิตใจมันก็แคบพี่น้องเอ้ย เออ มันบ่มีทางออกทางไปทางมาว่าซั่นซะมันออกแต่ข้างทางเก่าเข้าทางเก่าออกทางเดิม เข้ากระทางนั่นออกกระทางนั่นว่าซั่นซะ เออ มันตันว่าซั่นซะหนทางมันตันพี่น้อง หาที่ระบายบัดนี้หาที่ระบายอารมณ์ มีปมด้อย คนอันนี้ค่ะคนมีปมด้อยพี่น้องคนประเภทนี้ค่ะ เออเบ้าข่อยเอ้ยเบ้าให้อัน เอ้ยอีนาพีนี่อีนาพีว่าอีนาพีนี่นี่เราคุ้นคนพี่น้อง เบ้าบ่พอสไลด์กำกระติดมัน อืมกำติดจรวดเลยพี่น้องค่ะ เออ บัดทีมันเอ้ยเอาจนออกมาเว้าคักแน่ได้พี่น้องกับเพิ่นสิบ่เนรคุณอัน ผู้ใดนะ เนรคุณอันผู้ใหญ่ใจดีที่อันซอยเหลือมันแดกมาตั้งสามปีสี่ปีนะพี่น้อง อืม ออกมาประกาศว่าข่อยสิบ่ทำลายเพิ่น เออข่อยสิบ่เว้าถึงเพิ่น อ่า บัดคนเฮาถือการลองใจบัด อ่าเขาฮู้ว่าเราลองใจมันนะพี่น้อง เออ บาดนี้อดบ่ได้ออกมาเว้าใส่ลาวด่าเราอีจังสั่นอีจังซี่โอ้ยมั่นใจได้พี่น้องเวลาเฮาเว้าใส่ผู้ใหญ่ใจดีบัดที่มันนะ บัดหน้าสาลีเอาเงินให้มันแดกเอาเงินให้มันกินนะนะมันเนรคุณเราหั่นนะพี่น้อง ปากบอกถ้ามันบ่เว้าอ่ะมันบ่อันเนรคุณนะข้อยก็สิบ่ว่าให้มันดอกพี่น้องเอ้ย เออกูเห็นมึงเว้าดุดุคำว่ากูเนรคุณผู้ใหญ่ใจดีนี่อีสันดานหมา เออมึงคือบ่มึงคือบ่โง่เบิ่งหน้าเบ้าหน้ามึงเองเนี่ยมึงเว้าหยังออกมานะ มึงคือบ่โง่มึงหน้าเบ้าหน้ามึงหันหาอีควายกระทิง บ่อีนางัวอีสมองควาย คิดหยังบ่เป็นเนาะมึงนี่เนาะ ก่อนมึงสิเว้ากูเนรคุณด่าผู้ใหญ่ใจดีผู้เด้พี่น้องเพิ่นว่า เออเขา support ครอบครัวนี้ด่าผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ออกมาด่าเขาจนไม่มีชิ้นดีโอ้ยอีหนามา บัดมึงด่าหน้าซาลี่หน้าซาลี่เอาเข่าเอาง่ำเอาเงินถ้ามึงแดกเด้ค่ารถค่าน้ำมันมึงเด้ มึงคือคือด่าเราคักแท้มึงคือเว้าให้เราคักแท้ซะ มึงคือบ่นึกถึงบุญคุณข้าวแกงที่เราให้มึงแดกแน่ บ่ ถ้ามึงสิด่ายังมึงด่ากูน้องว่าด่าว่ากูเดรคุณคนนั่น เออด่าแล้วก็ยอดมึงเงาหนามึงนำใส่ว่าสิบ่เนรคุณนะซาลี่ไปเนรคุณเราเห็นยัง ฮะเราให้มึงแดกมาสักจักปีก่อนเราเอาหาสามปีนะ อ่าสามปีเต็มเต็มที่เราให้มึงแดกนั่น อืม อีห่ามึง เวลาลำบากโทรให้ห้องท้องแตกอยากได้เงินนำเขา เอออีสันดานมา ไปไซบ่ได้ติมึงช่วงโควิด อ่า กูบ่เคยเว้าได้ว่ากูสิบ่เนรคุณคน กูบ่เนรคุณคนแต่คนคนนั้นบ่มาเว้าให้กู ก็คือมึงนะมึงมาประกาศออกมาเว้าสิบ่เฮ็ดทำร้ายลาวสิบ่ทำร้ายลาว อืม ข้อยขอสัญญาคนที่ให้เข้าให้ให้ให้เอฟแตรดเพิ่นเข้าไปคอมเมนต์ว่าอุ้ยดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะอย่าไปทำเหมือนนั่นอีหน้าผีอีคางคกหน้าผีบัดสุดท้ายมาคักกูกูอีกมึงบัดนี่จับกลุ่มจับก้อนมาด่าเพิ่นบัดนี่หาคนมาด่าผู้ใหญ่ใจดีบัดนี่กูนี่ยังว่าบ่ได้หาผู้ใดมาด่าเด้อกูด่าเองเด้อกู อ่า มึงนี่หาหาพวกหาพักหาพวกมาด่าเราน่าสลีมึงเถื่อกูก็เด้อตนเราอยู่ได้เราเว้ามาเถื่อเราแค้น กูฟังคำเว้าเราเว้านะ เออ นะ กูสงสารมึงเห็นบ่แม่กูเป็นตัวอย่างเด้อมึงเคยเห็นบ่ ขนาดเราด่าแม่กูสำได้เราเว้าให้แม่กูนะแม่กูเฉยบ่เว้าหยังนี่แหละคือแม่กูเนี่ยของแท้ เราบ่ปากบ่ออีกเงียบอย่างเดียวแม่กู อืม แม่กูมึงเห็นบ่ แม่นเพิ่นสิบ่ได้ติดต่อกันเพิ่นสิบ่ได้คุยกันเพิ่นก็บ่เว้านาซาลีออกมาด่าเล่าย้อนความลองใจการลองใจของเรา คือการลองใจเบิดทุกสิ่งทุกอย่างผู้เพิ่นเป็นผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นคิดเป็น มึงบ่เห็นอดได้สหะอีคนดีอีคนดีสมองหมาหืมเว้าขึ้นนี่เป็นคนดีเออเฮ้อเอ็ดเอ็ดเอ็ดเถิดหาโคตรแม่มึงบ่มึงเอ็ดหาแม่มึงบ่เออมึงอย่าทำเป็นเก่งเดี๋ยวมึงตกเก้าอี้มาแล้วมึงมึงสิตายมึงสิบอกไว้ให้ซะเอออย่าคิดว่าเจ้าของนะสูงหุ่นมึงอย่าคิดว่ามึงสูงนะหุ่นมึงตกลงมามึงตายอย่างเดียวนะมึงคิดว่ามึงสูงกว่าคนอื่นเขานะกูสิบอกไว้ให้ซะเออคิดสิเว้าสิว่ายังเบิ่งเงาหน้ามึงแน่เบิ่งเบ้าหน้ามึงแน่การมึงมาบุรีอันการแต่งตัวกูกับผัวกูนะมึงเบิ่งแน่โอ้ยเสื้อก็ราคาถูกๆส่งก็ราคาถูกๆเออสิบอกไว้ให้มึงเบิ่งเงาหน้ามึงแน่อ่าแม่นยังมึงใส่ของแพงนั่นกูถามมึงแน่หนังหนาเด้ความมาแดงความพี่น้องเอ้ยด่ากระแดงแดงจะมันไปเห็ดแม่มันจะมันไปทาครีมยี่ห้อยังโอ้ยเออความมาแดงบัดถ่ายรูปมานี่เฮ็ดแอปเอาขาวเฮ็ดเพอเวอร์อยู่อีหน้ามาเออเกิดเป็นมือมือนี่ฮะเสือกแต่เรื่องชาวบ้านกูอุตส่าห์บ่อยากเว้าถึงมึงเลยนะแอบไม่อยู่อยากให้กูออกมาด่ามึงที่มึงหมักบอกกูด่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงอีบ้าสีแม่มึงนี่ฮะบ่อีหน้าคุ้ยหญ้าคุณเนี่ยโว้ยเบิ่งในหน้าหลังบ้านนะมึงมีคือกูบ่หญ้าหลังบ้านนะถ้ามีก็มากินถ้าบ่มีก็มากินอยู่แต่ในห้องมันบ่มีหญ้าให้แดกเด้มันแดกหญ้าข้างหัวกูนี่อืมปากขึ้นเว้าขึ้นนี่โหยอีเนรคุณอีเนรคุณอีหมาสีแม่มึงเอ้ยบัดมึงเนรคุณหน้าสาลีอะเด้สะมึงคือเนรคุณได้ซ้ำน้ำหาเพื่อนหาพวงมาด่าเราอีกหาพักพวกมาด่าเราอีหน้ามากูเนรคุณคนกูไปหาคนมาด่านำได้กูด่าเองเราได้กูเออกูเนรคุณย้อนหยังเออย้อนมาว่าให้กูเพราะกูเป็นคนโลภอยากได้หันอยากได้นี่บ่ได้คิดซะว่าเจ้าของอะเสนอแนะให้นะเออบ่ยังก็คือเบิดเลยพวกห่านี่กูบ่อยากเว้ากูย้อนเวลาไปได้กูสิบ่เอาแม้แต่บาทเดียวกูของสูนะอืมกูอยากย้อนเวลาไปเด้เนาะถ้าสิให้กูคืนให้ตอนนี้โว้ยกูกินขี้ออกไปแล้วเออมันคือสิบ่ได้แล้วล่ะอืมอยากได้ก็มีต้นกล้วยล่ะมันขุดเอาอืมเสียดายบ่มึงเสียดายเสียดายแทนผู้ใหญ่ใจดีว่าสันติกูเห็นมึงพูดอยู่หั่นแหละว่าเล่าอยู่หั่นแหละคำว่าเนรคุณเนรคุณอีห่ามึงไงมันบ่ต่ำมึงบ่มึงเว้าหยังออกมาน่ะมันบ่ต่ำมึงบ่ฮะว่ามึงเนรคุณนายสาลีมันบ่ต่ำมึงบ่บ่ต่ำเงาปากมึงบ่อีห่ามึงฮะ ออกมาด่าเขา เออ มึงก็อยากได้ยอดคือกันแหละมึงจะไปหาสร้างกระแสหาสร้างกระแสกูเฮ็ดนั่นก็เรื่องของเขาแหละก็คือมึงหั่นแหละ อ่ะมึงว่าให้หน้าสลีอยากได้ยอดเอาคนนั้นเอาคนนี้มาด่าสร้างกระแสบัดมึงได้ซะ อ่ะมึงก็อาศัยยอดจากครอบครัวกูนี่ มึงมาด่าครอบครัวกูนี่ มึงว่าออกมามันก็ตำโคตรมึงอีกตำแม่มึงอีกอีห่ามึงเอ้ย อืม ถ้ามึงไปอยากได้ยอดไปอยากให้คนไปเบิ่งหนังหนามึงนะ มึงสิมาด่ากูเฮ็ดไปซังกูไปเฮ็ดไปซังเส้นเงาหนามึง อ่ะ อีหนามา โอ้ย มึงหลบหาหีแม่มึงยังคลิปเก่าๆที่มึงเว้าให้กูนะมึงหลบให้ยัง มึงย่านความผิดที่นี่ติคนเก่ง อ่ะมึงหลบให้ยัง ไปแต่งมึงหลบ เออ ด่ายังกะหลบโพสยังกะหลบมึงบ่ทันดอกแคปไปเบิดแล้วล่ะ เออมึงเฮ็ดหยังมากูแคปไปเบิดแล้วล่ะกูดูดไปเบิดแล้ว เออ มึงต้องหลบดอก กูไปหันมานี่มือนั่นมือนี่มันออกจากมึงเบิดกูสิบอกว่าหายซะมันบ่ออกจากไผดอก อ่าถ้าสิฟาดกันในลีนะเฮ้ย มึงเกียมโตโลดมึงเกียมโตเดินทางมากินหญ้าอยู่มุกดาหารเร็วๆสิบอกไว้ให้ จบทางนั้นมึงก็เกียมโตมาทางนี้เลย มึงอย่านั่งหัวเราะ <laughs> เดี๋ยวกูหัวเราะกูจะดังกว่ามึงอีกอ่ะมึงเกียมตัวเลย มึงเกียมโตหาเงินคืนโลดเงินคืนกูน่ะบ่หลายดอกแสนกว่าบาท <laughs> เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่ อ่ะ อีพวกติ่งเตียดมึงก็บ่ต้องสนับสนุนมันดอก อืม ถ้าเบิ่งฮอดมื้อนั้นก่อน ฮอดมื้อนั้นก่อนเด้อควายกระทิงเด้อ อย่าพึ่งหัวเราะนะอีลา อืมควายเฒ่าแมงไปสันละมาแหกเสียวกับกูนี่มา อืม อย่าลืมบอกอีควายเฒ่าแมงมึงนำเด้อ สิบอกว่าให้ซะ กูขี้เดียดคำเว้าคำจามึงปากขึ้นว่ากูเนรคุณคนเนรคุณคน เว้าให้เขาอีเนาเป็นเองนี่แหละนกเข้าท่วงตาแม่พี่น้องค่ะ เออ ว่าให้คนอื่นได้แต่บ่เบิ่งเงาหน้าเจ้าของ บ่เบิ่งหนังหน้าเจ้าของ เว้ามากะตำเบิดว่ากูเนรคุณเจ้าของกะเนรคุณคือกันว่ากูตกซับมึงก็ตกซับคือกัน เออว่ากูขี้ตัวตอแหลมึงก็ขี้ตัวตอแหลคือกัน เออ ว่ากูผู้ให้ว่ากูคือหน้าผีมึงก็หน้าผียิ่งกว่ากูอีก เออ นะ โอ้ยเนาะ ตัดสุดเด้อหาสุดงามๆมือน่ะหันฮอดมือมันแหละ ตัดสุดงามๆเด้อเดี๋ยวกูสิใส่เสื้อขาดๆดอกให้มึงบุลี่กู ใส่เกิบขาดๆให้เสื้อขาดๆดอกกูกูบ่มีเงินกูบ่มีเงินไปซื้อสุดตัดสุดดอกกู เออ กูบ่มีหยังดอกกูนะผู้ใหญ่ใจดีกูก็บ่มี โดดเดี่ยวเดียวดายกูนั่น เออ กูเป็นคนโดดเดี่ยวเดียวดายครอบครัวกูนะ เออ กูปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางกูไปไสมาไสย้อนความดีของกูสร้าง เออย้อนกูคิดดีทำดีกูบ่เคยคิดสิไปหวังทำลายไผบ่เคยคิดสิทำลายผู้ใด เว้าแล้วแล้วก็แล้วไปไผสิคู่สู้นะ เออ ถ้าเขาเว้าหยังขึ้นนี่โอ้ยเก็บใส่มกใส่ใจสิเอาเฮาแบบจนบ่มีที่ยืนไอ้พวกสมองหมาอิจฉาตาร้อนริษยา เออพวกริษยา สักเหตุสักคนจะฆ่าคนความคิดจะฆ่าให้กูตายพุ่นแต่เฮ็ดหยังบ่ได้ สมัยปัญญาสำทอหางอึ่งนะ เอาปัญญาเพียงเดียวมาเฮ็ดหยังกู เออ โอ้ย เอาเก็บหลักฐานเด้อเก็บหลายๆหลักฐานนั่น เก็บมันหลายๆ เออเดี๋ยวเขาสิถามว่าผู้ใดซื้อควายกระทิง <laughs> เออเจ้าซื้อควายกระทิงบ่อ้าวบ่แม่นอ้าวบ่แม่นมากินปูนร้อนท้องทำไมเอ้ยระวังนะโดนสวนกลับแบบนี้นะ อ่าคือด่าอีหน้าผีละมึงบ่ด่าผีบ่แม่นกูก็บ่แม่นกูก็บ่เว้าอีกว่าเป็นกู <laughs> เออบ่บ่แม่นชื่อกูเด้บ่เดือดร้อนอีหยัง เออ ชื่ออะไรก็ชื่ออันนั้นนะคะชื่อสุภาวันแสนบุตรราชก็คือสุภาวันแสนบุตรราช นะ จะเป็นอย่างอื่นไม่ได้จะเป็น จะเป็นหน้าผีหน้าผางไม่ได้คางคกคางเค็กก็ไม่ใช่พี่น้องมันไม่ใช่ตัวเราอ่ะ เออ นั่นแหละ มันทำอะไรไม่ได้ทุกวันนี้น่ะ เออนอกจากเอ่ยชื่อนามสกุลจริง นะ ควายกระทิงนั่นก็ไม่รู้ใครเป็นควายกระทิงบัดนี้ นามสกุลอะไรไม่รู้นามสกุลหมาบัดควายกระทิงนามสกุลหมาพ่อแม่พี่น้องค่ะ อ่า อีหน้าวัวควายกระทิงนามสกุลหมาเอ้ยม่วนบ่พี่น้องค่ะม่วนบ่ เอาละม่วนม่วนแต่เช้ามื้อนี้ค่ะ ขี้เดียดมันเห่าแม่นหยังดอก อันเห่าแท้เนรคุณเนรคุณน่ะนะมึงเป็นไปได้มึงไปตอบแทนบุญคุณน่ะสาลีนะมันแล้วก่อนเออมึงเอาเงินเรามาเท่าใดน่ะเราทวงคืนอยู่น่ะ เออบ่มีปัญญาใส่ละบ่เราควงอยู่หั่นน่ะเราเสียไปซื้ออาหารหมาให้ให้หมาให้แมวกินดีกว่าถ้าเราได้คืนน่ะได้ยินบ่เราเว้านั่น ขนาดเราเอาคืนไปเรายังสิไปซื้ออาหารหมาผู้ใดให้ เออเราบ่ได้เอาไปไว้เองแน่เราบ่ใส่เองอีกเงินที่ให้มึงไปน่ะเราสิไปซื้อให้อาหารหมาอาหารแมวผู้ เออไปหาเลี้ยงสัตว์พุ่นดีกว่ามาเลี้ยงมึงเราอะโอ้ยจะเป็นถึกใจหลายเด้อเอาซ้ำนี่แหละ อืมมื้อนี้ก็จักสิจักคลิปเนาะมึงเนาะเออเอาจัดไป มึงเตรียมโตแล้วครอบครัวกูสิหุ่มมึงละบัดนี้มึงเตรียมโตเลยนะกูบอกไว้เลย อันนี้กูเว้าเกินๆไปซื่อๆนะ อย่าอย่าใจอย่าใจร้อนนะอย่าใจร้อนอืม ค่อยๆด่า ค่อยๆพูด หา หาใจความให้ได้ เออ นะ อย่าหัวเราะ อย่าทำเป็นหัวเราะกลบเกลื่อน คนที่เขาเว้าสักคนน่ะบ่ต้องมานั่งหัวเราะดอก มันไร้สาระ คนเข้าไปเขาฟังมันรำคาญ เอาเนื้อเนื้อ เน้นเน้นเนื้อเนื้อ เออ อยากพูดอะไรอะไรมา พูดมา เดี๋ยวกูสวนกลับ อืม เรื่องแม่กูนะมึงไม่ต้องแตะดอก เดี๋ยวกูออกมาด่ามึงแน่นอน อืม มึงอย่าพยองนะ อีสันดานหมา มึงอย่าพยอง กูบอกมึงส่ำนั่นแหละ อืม ที่ไผที่มันนะ มึงเกียมโตเดินทางมากินหญ้านี่ หญ้าหน้าบ้านนี่มุกดาหารนี่ อ่ะ เกียมโตเลยนะ อีกไม่นาน บอกไว้เลย เออ